พร้อมไหม เอาละคะ อันคู่ขา EP แรก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ EP แรกไปแล้วค่ะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ ต้องบอกว่าตื่นเต้นเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ที่เป็นแบบ full series เรื่องแรกของ IDX ด้วยก็ตั้งใจ มากๆต้องบอกว่าคงทราบอยู่แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ สนุกกับ ซีรีส์ของเราเพราะว่าเราค่อนข้างแบบอยากให้เข้าถึงง่ายๆแล้วก็ดูแล้วก็ เป้าหมายคือกุ้งบอกทีมทุกคนเลยว่าตัดยังไงก็ได้ออกมาให้แบบว่าคนดูดูไปแล้วก็ยิ้มไปแล้วมีความสุขแบบไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะพี่ปายขาเป็นไงคะ on air ไปแล้ว EP 1
คือเขินตัวเองในกล้องมาก <laughs> แล้วก็ตามจริงอ่ะ เราไม่ได้ดูมาก่อนเลย เราก็ได้รับชมในเมื่อวานครั้งแรกเราก็เลยตื่นเต้น แล้วก็ ดีใจที่แฟนคลับทุกคนชอบมันด้วยครับ
พอเห็นเราสมการรอคอยไหมคะที่แบบว่าที่ได้ทุ่มเทไปกับซีรีส์เรื่องนี้
ถือว่า สมการรอคอยแล้วก็เต็มที่ มากๆ
น้องๆฝั่งนี้ก่อน เห็น on air ไปแล้ว EP 1
ค่ะก็ชอบมากๆเลยค่ะ ก็เพิ่งได้ดูเมื่อวานพร้อมทุกคนเหมือนกัน แล้วก็เหมือนปายเลยค่ะ เห็นตัวเองแล้วก็แอบเขินนิดนึง เพราะว่า ก็พอตอนถ่ายอะค่ะ เรายังไม่ได้เห็น แต่พอมันถ่ายออกมาแล้วก็ตัดออกมาแล้วก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากทั้งภาพเสียง แล้วก็แบบไวท์ต่างๆในซีรีส์คือทุกคนน่าจะชอบค่ะ
ค่ะเป็นไงลูก
ก็สำหรับเฟย์ค่ะก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกค่ะ ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เห็นตัวเองแบบ on air บนจอทีวีก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็ตื้นตันมากๆเลย มากค่ะ
อันเนี้ย
ก็ของผมนะครับ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ แล้วก็ดีใจมากๆเลย ก็เมื่อวานก็เป็นครั้งแรกที่เพิ่งได้ดู พร้อมกับ ก็ ขอให้สนุกกันนะครับ
ค่ะสำหรับฮานาก็จริงๆนับวันรอมาตั้งแต่เริ่มถ่ายเลยค่ะ อยากจะดูตัวเองในจอ แล้วก็พอถึงเมื่อวานคือตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ลุ้นตั้งแต่ฉากที่เปิดตัวเลยแบบว่า อยากจะแคปรูปไปเทรน X แต่ว่าก็แบบก็มือใหม่ก็กดไม่ทันกดนู่นกดนี่ค่ะ ก็หวังว่าทุกๆคนจะชื่นชอบกับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
ค่ะของฟ้าสาวก็ใจจดใจจ่อรอตั้งแต่คือเปิดรอตั้งแต่ตอน 4 ทุ่มครึ่งเลยอะค่ะแล้วก็พอฉายไปตอนแรกก็รู้สึกว่า ดีใจแบบครั้งหนึ่งแล้วก็ภาคภูมิใจกับผลงานชิ้นนี้ค่ะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะรักซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกับเราด้วยค่ะ
เรียกว่า on air พร้อมๆกับ Pride Month พอดี
ใช่ค่ะ ก็ต้อนรับ Pride Month ด้วย B-Friend Series แล้วก็ต้องบอกก่อนว่า สำหรับ EP แรกอ่ะน้องๆก็ยังใหม่ในช่วงแรกอยากให้ติดตามนะคะ หลัง EP 3ไปจะแบบ
เข้มข้น
เข้มข้นมากแล้วต้องบอกว่า EP แรกสำหรับกุ้งเองเนี่ยก็ยังมีความที่ยังมีไม่ลงตัวบ้างเล็กน้อยโดยส่วนตัวเอง ตัวปายเองก็ปรับตัวอยู่ แต่กุ้งถือว่าน้องทำได้ดี แต่อยากให้ดูหลังจากนี้ไปค่ะ หลาย ๆ คนพัฒนาแบบพัฒนากันในกองเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนเราเองก็ยังถ่ายเพิ่มอีก แล้วเราก็คุยกันว่าเราจะซ่อมตรงส่วนที่ยังไม่ perfect ให้มัน perfect ที่สุดใช่ไหมคะปาย <laughs> ก็ ต้องบอกว่าน้องก็เขินกล้องกันช่วงแรกๆตอนหลังๆก็เริ่มสนิทกัน เราก็เลยคิดว่าถ้าบางอย่างที่เราต้อง reshoot ให้มันออกมาดีที่สุด ก็อยาก ให้มันออกมาแบบนั้นให้กับท่านผู้ชม
หลายคนชื่นชอบสถานที่ location มันสวยมากค่ะพี่กุ้ง
ค่ะ
อันนี้คือเลือกยังไงบ้างคะ
กุ้งเป็นคนเลือกเองตอนแรกสุดเลยกุ้งยังจะตั้งเรื่องนี้ว่า The Resort อยากจะใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่าไม่ใช่ B-Friend ด้วยซ้ำหมายถึงว่าเรื่องราวทุกเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ในรีสอร์ทนี้แล้วก็ ต่อไป episode ต่อไปเราอาจจะเป็นแบบรีสอร์ทที่อื่นๆอะไรเงี้ยในความคิดอยากให้แบบว่าอยากให้รู้ว่าประเทศไทยอ่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆอย่างนี้ที่ไม่ต้องบินไปไกลๆด้วย มีอะไรมากมาย แล้วก็ที่สำคัญที่นั่นอาหารอร่อยมากค่ะทุกคนอ้วนหมดเลยค่ะ
อย่างวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะสำหรับ วันนี้
สำหรับวันนี้ก็นอกจากจะได้ชมเมื่อวานชม EP 1 ไปแล้ววันนี้ก็จะได้ชมอีกครึ่ง EP ด้วยความที่เมื่อวานเนี่ยเราไม่ได้จัด เหมือนคนอื่นคือปกติเขาจะดูก่อน แต่ของเราเป็นดูหลังเราก็เลยมาเพิ่มให้เมื่อวานดูหนึ่งปุ๊บวันนี้ดูอีกครึ่ง EP แล้วก็วันนี้ที่จะเปิดก็คือจะเป็น EP ที่ฉายใน VTV ไม่ใช่ในช่อง 9 จะเป็น uncut นะคะ ให้ได้ชมกัน ซึ่งถ้าเมื่อวานเนี้ยน้องปายเขาจะบอกไปแล้วว่าเปิดมาก็ตกใจเลยเดี๋ยววันนี้ค่ะได้เห็นภาพตอนที่ตกใจแล้วก็เตรียมยาดมไว้เลยได้เลยค่ะ
กระดมคืออะไรคะคือแบบมันฟินมันยังไงคะพี่กุ้งมันยังไงคะพี่ปาย
ให้เจ้าตัวตอบดีกว่าค่ะ
ก็น่าดูปุ๊บแล้วน่าจะดมยาเลยเมื่อวานมีโอกาสได้ดูกับพี่แฟนคลับด้วยเพราะว่าเมื่อวานปายมีคอนเสิร์ตพี่แฟนคลับข้างหลังร้องขอชีวิตแล้วเอายาดมมาให้พี่หน่อย
คือยังไงคะดมแบบ
คือมันจะมีฉากจังหวะที่
ถึงต้องขอแบบ
ด้วยความที่ในเนื้อเรื่องของดาวหวานเป็นแฟนกันใช่มันก็เลยมีจังหวะที่น่ารักน่ารักกุกกิกเขาก็จิกบิน
อ่า อ๋อ
กัน
อันนั้นเราใช้มุมกล้องใช่ไหม
มันฟินจิกหมอน
มันเป็นมุมกล้องทั้งหมดครับอยากจะบอกทุกคนว่า ไม่ว่าจะเป็นฉากที่คล้ายๆจะจูบหรือว่าฉากที่แบบตรงซอกคออะไรพวกนี้ มันเป็นมุมกล้องทั้งหมดครับ
อ๋อ
นี่ออกตัวแรงเหมือนกันนะ
เอาออกตัวแรงเลยเนี่ย ไม่เหมือนเลยนะเนี่ย
เลยต้องแบบว่าขอยาดมยาหมองก็คือมันแค่มีฉาก
ใช
จิกกันนิดนึ
่
ง
และ EP
ใช่
2วันนี้ มันจะจิกหมอนกว่าเดิมไหมคะ
เอาเลยค่ะ ให้พูดก่อน
เอ้า คุณเป็นคนไปตาด <laughs> ผมไม่รู้
วันนี้ก็จะอันที่เมื่อวานรูดม่านเราไม่ได้เห็นหลังรูดม่านนะวันนี้จะได้เห็นค่ะก็น่าจะได้ชมตรงนั้นด้วย
เออ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วบางคนบอกว่าอย่าตัดตรงนั้นออกมาให้ดูเลยแฟนคลับแบบบางคนก็แบบมันห่วงน้องปายแต่เราก็บอกว่าเออจริงๆ GL เนาะมันก็เป็น signature ของ Girl Love ที่ทุกคนอยากจะชม แล้วน้องเองก็ทุกคนนะคะนักแสดงทุกคนก็คือนักแสดง เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดคงเชื่อว่าเด็กๆทำออกมาได้ดี เลยเลยมากๆด้วยสำหรับกุ้งค่ะ
ถ้าแบบซีรีส์นี้ประสบความสำเร็จซีรีส์ต่อไปเลยไหมคะพี่ตุ้ม
จริงๆเรา plan ต่อไปไว้แล้วด้วยค่ะ ก็คิดว่าจบแล้วก็จะเป็นช่วงปลายปีที่เราจะว่างไปตะลุย festival แล้วก็น่าจะเป็นช่วง timing เดิมที่จะกลับมาออกกอง ในต้องดูว่าจะเป็น next season หรือเป็นเรื่องใหม่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เซตทีมแล้วก็กำลังเขียนเรื่องใหม่ เขียนเรื่องด้วยตัวเอง
อ่า
เช่นเคยค่ะ ก็แบบอยากเล่าเรื่องในแบบใหม่ๆ โดยการที่เราได้ศึกษาน้องๆเนี่ย ใน character ครั้งนี้แล้วว่าเขามีความถนัดยังไง แล้วก็จะทำ research จากเรื่องนี้แล้วก็ทำขึ้นมา ค่ะ
ก็ต้องรอติดตาม
จะยังไม่เลิกค่ะ จะยังทำต่อไป
สุดท้ายแล้วพี่ไปอ่ะฝากเลย หลายๆ EP ความเข้มข้นความฟินความยังไงต่อไป
ผมก็ฝากซีรีส์ B-Friend เจตนาไม่ลืมด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์เรื่องแรกจากปายแล้วก็เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกเหมือนกันพวกเราตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนเปิดใจรับ แล้วก็เชื่อว่าถ้าทุกคนได้ดูทุกคนจะชื่นชอบ ก็ฝากด้วยนะครับกับสำหรับซีรีส์ B-Friend เจตนาไม่ลืมสนุกครบทุกรสชาติแน่นอนทั้ง 12 EP ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เก็บ insert ก่อนนะคะ
โยโย ตื่นเออเอาไทย
กล้องไหนคะ
กลางครับ
เหลืออะไรคะ รูปหรือ
กล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ตรงนี้ก่อนนะครับ หนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ
ไม่จงใจกันเลย
กล้องนี้
แล้วก็ขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้ค่ะ อีกรูปนึงนะคะได้ค่ะ
นี่นะคะ นี่นะคะตรงนี้นะคะ
ขอกล้องงานหน่อยค่ะงานหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปขอมือถือเครื่องนี้นะคะ รูปนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ